ค่ะสำหรับจักรยานออกกำลังกายตัวนี้นะคะ สามารถหนึ่งคือสามารถปรับแรงต้านได้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวปรับความฝืดนะคะ ของตัวจักรยานนะคะ สองคือสามารถดูในเรื่องของระยะเวลานะคะ ที่เราปั่นนะคะ สามระยะทางค่ะ สี่ความต่อเนื่องในการปั่นนะคะ ห้าระยะเวลาความต่อเนื่องทั้งหมดในการปั่นค่ะ และ หกนะคะ ก็คือตัวแคลอรี่นะคะ และปั่นง่ายมากเลยค่ะ แค่เราวางไว้ด้านหน้านะคะ นั่งเก้าอี้ปกตินะคะ นำเท้าสอดเข้าไปสองข้าง แค่นี้นะคะ แล้วก็สามารถปั่นได้เลยค่ะ นะคะ อันนี้ระยะเวลาก็เริ่มจับนะคะ เมื่อเรามีการปั่นนะคะ สามารถนั่งในเก้าอี้ธรรมดาได้เลยค่ะ แล้วก็นั่งปั่นหรือนั่งรถเข็น นั่งวีลแชร์ ก็สามารถปั่นได้นะคะ